สวัสดีครับทักทายคอบอลทุกท่านด้วยนะครับเอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงครับเจอกันวันอังคารที่1ตุลาคม2567นะครับค่ำคืนวันอังคารกลางสัปดาห์ลุยศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโปรแกรมเพียบเลยนะครับเกมที่น่าสนใจที่เลือกมาวิเคราะห์ฝากคอบอลนะครับเลือกเกมระหว่างสโลวานบาติสลาวาจะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้ตี 2ตรงก่อนอื่นเลย @eak99 พูดคุยทักทายสอบถามข่าวคราวแลกเปลี่ยนข่าวคราวกันแล้วก็เข้ามาแชร์เข้ามาแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้นะครับ @eak99 ทักทายกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงฝากคอบอลไปด้วยนะครับเช็คความพร้อมคร่าวๆของทั้งคู่สโลวานบาติสลาวาถือว่าเป็นทีมเบอร์หนึ่งของสโลวาเกียเลยนะครับก็เป็นทีมนำอยู่นะครับเกมแรกที่ลงเล่นใน UCL ในผลงานไม่ดีนะครับบุกไปแพ้เซลติก1-5แต่ถ้าในลีกนี่ยังยอดเยี่ยมอยู่ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเกมแรกเสมออินเตอร์มิลาน 0-0 นะเล่นในบ้านของตัวเองแล้วก็นัดล่าสุดที่ลุยศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษบุกไปเสมอนิวคาสเซิล1-1 คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันนะครับถ้าเทียบชื่อชั้นนะครับถ้าเทียบตัวนักเตะก็ต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ชุดนี้ดูเหนือกว่าซิตี้วันนี้ต้องรอเช็คฟิตนะครับ รอเช็คอาการบาดเจ็บของอลิงเบลฮาแลนด์ด้วยนะครับนัดที่เสมอนิวคาสเซิล 1-1 โอ้ไปโดนแดนเบิร์นเหยียบไปที่ส้นเท้ามีแผลเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวดูว่าจะถึงขนาดเจ็บแล้วไม่ได้ลงหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าอลิงเบลฮาแลนด์ก็น่าจะพร้อมที่จะลงนะครับตัวที่เจ็บก่อนหน้านี้ก็มีทางด้านโรดี้เควินเดบรอยก็รอเช็คฟิตเหมือนกันออสการ์บ๊อบนาธานอาเก้แต่ขุมกำลังรายอื่นๆเกมรุกก็จะมีทางด้านเจเรมี่โดกูแจ็คกิลิตฟิลโฟเดนแล้วก็ซามินโยพร้อมลุยตรงกลางอิลคายกุนโดกันมีโควาซิสแล้วก็รวมไปถึงเบรโดซินวาเกมรับกวาดิโอนะครับรูเบนดิอาร์ตอาคานชีแล้วก็ลิโกลุอิสประตูเป็นเอเดสันก็อาจจะ มีการ rotation บ้างบางตำแหน่งแต่ก็คงไม่เยอะเพราะว่าการไปเยือนสโลวานบาติสลาวาก็ไม่ง่ายนะครับแล้วก็ช่วงหลังซิตี้เนี่ย เป๊ป กวาร์ดิโอลาเหมือนจะเล่นเน้นผลนะครับ ช่วงหลังๆที่ผ่านมาโอเคทีมอาจจะเก็บผลการแข่งขันได้แต่ว่าเสียประตูแทบทุกนัดเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้มองเรื่องเกมที่มันสวยงามชนะคู่แข่งเยอะๆเป๊ปอาจจะเน้นกับการเก็บผลเฉือนชนะก็3แต้มเฉือนชนะก็เก็บชัยชนะได้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็วันนี้เองสโลวานบาติสลาวานะครับยังมีวลาดิเมียร์ไวส์ครับนี่อดีตเด็กเก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้34 ปีแล้วนะครับเล่นให้กับสโลวานบาติสลาวาจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเช่นเดียวกับศูนย์หน้าทีมชาติสโลวาเกียอย่างดาวิดสเตเล็กอันนี้ก็ลุยในศึกบอลยูโรที่ผ่านมาแล้วนะครับวันนี้โอ้โหซิตี้ต้องบุกไปชนะสโลวานบาติสลาวาระดับอย่างน้อย3ประตูนะครับผมชอบสโลวานบาติสลาวานะวันนี้ผมเชียร์ไปที่เจ้าบ้านนะครับ โอกาสแพ้ละสูงครับแต่ชื่อว่าคงไม่แพ้เละขนาดนั้นแล้วก็อย่างที่บอกไปซิตี้ช่วงหลังก็เสียประตูแทบจะทุกเกมนะครับซิตี้วันนี้ถ้าจะชนะ ผมเชื่อว่าไม่ขาดครับไม่น่าจะทะลุถึง4ประตูนะ3ลูกสโลวานบราติสลาก็ยังโอเคอยู่วันนี้เอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงครับเชื่อว่าสโลวานบราติสลาวา จะแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ขาดส่วนอีกหนึ่งรายการไปที่ศึกฟุตบอลคาราบาวคัพนะครับเกมนิวคาสเซิลกับวิมเบิลดันก็ยกมาจากเกมรอบ32ทีมสุดท้ายจริงๆเล่นที่ FC วิมเบิลดันแต่ว่าฝนตกสนามพังก็เลยโยกมาเล่นที่เซนต์เจมส์ปาร์ควันนี้นิวคาสเซิลนะนักเตะดีกว่าก็เล่นในบ้านด้วยไม่น่าพลาดน่าจะถล่มวิมเบิลดัน2ลูกเป็นอย่างน้อยผมเชื่อว่าต้องมีนะครับ2คู่วันนี้ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับมวยรองอย่างสโลวานบราติสลาวาไม่น่าจะแพ้แมนซิตี้ขาดนะครับแล้วก็คาราบาวครับเชียร์ไปที่นิวคาสเซิลอันนี้น่าจะชนะวิมเบิลดันขาดลอยนะครับ @EAK99 พูดคุยทักทายกันเพิ่มเติมนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ